จริงๆกูก็อยากจัด deck เพิ่มเหมือนกันนะเพราะว่า กูมี deck อยากเล่นอยู่
ค่อยจับพรุ่งนี้ก็จับพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นวันนี้จบไป
พรุ่งนี้กูไม่ได้เล่นไง
เอาพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอไปไหน
กูไม่ได้ใช้คอมมาดิ เออเล่นอะไรดีวะ
กูจะต้องไอ้นี่ว่ากูเล่นอะไรดีวะ
เฮ้ย deck นี้ได้โชว์แค่ครั้งเดียวเองเอามาโชว์อีก เผื่อครั้งนี้จะแพ้มั่ง
เอ้ย กูเล่นนี้กัน กูจัดเด็กมายังไงไม่รู้อ่ะเด็กนี้ จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้าง รู้สึกว่ามันเล่นยาก ก็เลยไม่ได้เล่นแล้วกูเอามาเล่นทำไม
กูก็ไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกัน
กูทำไปทำไมวะ จบเทิร์น
เด็กเชี่ยอะไรเนี่ย ขอโจหน่อย ขอโจอีก อือหือ นี่ขออัญเชิญ Goblin Biker
Goblin Biker
เอฟเฟกต์ทำงาน แล้วก็เอฟเฟกต์งานทำ เรียกมาเลย แล้วก็นำการ์ดขึ้นมือได้หนึ่งใบ แล้วก็สั่งใช้งาน Goblin Biker แกเนา สั่งเวยการ์ดครึ่งใบ Special Summon นี่ Goblin Biker โกนไว มันชักจะป่าเถื่อนเกินไปแล้ว มีอะไรมีอะไร เอ้ย ดาโก้ยูโทเปนออโรล่า เอ้า ตายฮะ เฮ้ย บอลกู
จะกลายมาเป็นของฉันซะ
ไบเกอร์แกรนเดนทาน นำการ์ดขึ้นมือ นี่ แล้วก็เราก็ special summon ได้
เฮ้ยเด็กดีน่าจัด
ไซคิกวิลลีดเดอร์ แล้วก็ทำการเรียก นี่กอบลินไบเกอร์บิ๊กกาบองกา
เฮ้ย2,400
เอฟเฟกต์ทำงานนำการ์ดขึ้นมือ นี่ แล้วเราก็สามารถ normal summon ได้ นี่ Goblin Biker Clatter Sploder เชื่อชื่อแม่ง <laughs> เรียกมัน ยืนยิ้มได้อู้ 3,300 เอฟเฟกต์ทำงาน ถอดวัตถุดิบ
เอื้อ
ครึ่งใบ
แล้วประเด็นคือเมาส์กูถ่านจะหมด
นำกอบลินขึ้นมือ
อันนี้แล้วไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะ
เอ้า เอฟเฟกต์สามารถดูดมาเป็นวัตถุดิบได้
เฮ้ย มันตะกู
กูบอลของกูไอ้เหี้ย <laughs> กูเอาบอลคืน ไม่ใช่ของมึง เอฟเฟกต์ทำงาน ถอด เรียก นี่ฟัวไม่เอ็กซิสขึ้นมา หมอการ์ดไว้ครึ่งใบ หมอการ์ดไว้ครึ่งใบ หมอการ์ดไว้ใบครึ่ง
เฮ้ย
หมอบการ์ดใบครึ่งใบ เอฟเฟกต์แกรนแบช เรียกการ์ด monster 2ใบ คืออะไรวะ อุ้ย เชี่ย rank 9อ๋อ คุณรู้แล้วว่าเรียก rank 9ได้ไง deck นี้ <laughs> คุณแล้วทำไม deck นี้ไม่ใส่ rank 9มาไอ้สัตว์ นี่ ลาวาเซนเจเนเรเดอร์ เอ้า ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เรียกตัวใหญ่กว่านี้ได้
จัดมาแต่ไม่รู้ว่าเรียกยังไงเนี่ย
ก็กูก๊อป deck มา พอใจปะ <laughs> พูดตรงๆเลยกูก๊อป deck มา นี่ยืมการ์ดหน่อย
เฮ้ย ของกูไอ้เนี่ยของกูของเท้เลยเนี่ย
<laughs> ถอด เอ้า ชิบหายละ ชิบหายจบชิบหายของจริงละ เอาไงดี เอาการ์ดมามือกูแล้วกัน อืม อร่อย <laughs> มีแต่การ์ดมึงเงี้ยเนี่ย <laughs> ไอ้เช่นนี่เก่งว่ะ อ๋อไอ้เหี้ยโยมุนกันเจเนเรเดอร์
เออ เออมึงเก่งเออมึงเก่ง เออ
อืม
การกู เออเฮ้ยจบตานี้มึงเอาการ์ดมาคืนเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเล่นจบกูเก็บการ์ดในกล่องเดี๋ยวแล้วกูวิ่งไปเลย <laughs> เฮ้ยกาแล็กซี่วิสาด เอ้ยเอฟเฟกต์นายทำอะไรได้ อ่ะกูกลัวการ์ดคืนการ์ดคืนการ์ดคืน
เดี๋ยว เฮ้ย
<laughs> เอ้ยกาแล็กซี่ไอโฟตอนดากอนว่ะ ทำไมกาแล็กซี่ไอมึงมีเดเบลสตาร์ด้วยวะแน่ใจนะว่ามึงจัดเองเนี่ย
จะเอง
ไม่ทำไมจัดเองแล้วมีเดเบลได้ไงวะ
เออมันต้องมีอยู่แล้วดิ
เดเบลมันเล่นกับเวลหนึ่งไม่ใช่เหรอวะเวลหนึ่งธาตุไฟ
นี่ นะ
กูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยกาแล็กซี่วิสาไอ้พวกวิสามันมีธาตุไฟเวลหนึ่งด้วยเหรอวะ
ไม่มีมันมีแต่ธาตุแสงเนี่ยเอามากูจะ มันมีการ์ดอยู่ใบนึงอ่ะ
อ๋อ ไอ้การ์ดตางูเนี่ยนะ
เออมัน
ซินฟูสปอยซับเวซัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันจะมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่มันเล่นกับไอ้นั่นได้อะแต่ว่าเนี่ยตอนเดียวกูเล่นไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ โอ้ นี่สั่งใช้งาน เอาการ์ดคืนการ์ดคืน
ว่าตี ตีกูเลย แล้วมันก็จะเอาการ์ดกูไปใส่ในไส้มึงไง
ใช่ มึงดูไส้มันดิ
มึงดูดิมึงดูสิว่าการ์ดที่มึงได้ไป
<laughs> กูถอดกาแล็กซี่ไอเพื่อเอากาแล็กซี่ไอใบเข้ามาตีเลย
เออ นี่ถ้า turn หน้าถ้ามี turn หน้าใช้ความสามารถนั้น มึงจะได้กาแล็กซี่ไอไปอีกใบหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยแต่ตอนนี้แม่งจบไวว่ะ แล้วกูหัวเราะจน
กูเปิดการ
<laughs> กูหัวเราะจนเจ็บกรามหมดแล้วนี่
เนี่ยมันไม่ไปตาม ของเขียน
โอ้ยกูเมื่อยกรามหัวเราะจนจะบ้าแล้ว เฮ้อ เอ้ยกูเล่น deck นี้ดีกว่า
เดี๋ยวนะ กูขอทำการเปลี่ยนทาง
เอาเลย
ประเด็นคือมันเป็นฐานเก่า ดูนี่ว่าชีวิตกู คือมึงมาหมดเอาตอนกลางดึกเนี่ยนะ แล้วแบบกูไม่อยากไปซื้อถ่านเซเว่นเนี่ยมันแพง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยต่อชีวิตกูได้ด้วย กูเล่นเด็กนี้เลยดิคอนเทนต์คอนเทนต์นี่หัวคอน นี่ประเดิมไปก่อน
เฮือ
ร้อย เธอ
ไอเชี่ยเด็ก <laughs> เด็กทรมานอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่านะยังไม่ได้ใส่ ไอ้นี่มา
สั่งใช้งาน Allure of Darkness ขอจั่ว อือหือ ขอจั่ว
เฮ้ยเกิดอะไรเยอะแยะ
ขอจั่ว โอ๊ย ขอเรียก นี่ Phantom of Chaos เอาใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้วะ
เฮ้ย กูอยากรีบจบ กูอยากรีบจบตอนนี้แล้วไปเปลี่ยนเด็กแค่นี้มา
จะยอมแพ้ก็ได้นะ ถ้ามึงไม่อยากเล่น deck นี้
ไม่ได้มันก็ยังเล่นได้แต่มันก็ยังมีการ์ดที่แบบ ที่น่าใส่
<laughs> ไอ้ deck ซาดิส <laughs> ว่าไอ้เหี้ยตัวนั้นแม่งไม่ฉาบันนี่แน่นอน
ใช่ เฮ้ยรู้ได้ไง
กูเดา เรียก พริสมา
เฮ้ย อิวโชว์การ์ดฟิวชั่นหนึ่งใบ
เอฟเฟกต์พริสมา โชว์
นี่ไงแล้วก็ทิ้งวัตถุดิบ ไอ้เนี่ยก็จะกลายเป็นอีตัวนั้น
เอาแล้ว เรามีเทพอยู่สามารถจั่วการ์ดได้2ใบ
ลาบีเอล
<laughs>
<laughs> ลาบีเอลเก้เหี้ย
เทพ สนเจนสนเจน เซตการ์ดไว้ครึ่งใบ ขอสั่งใช้งาน ปลิดชีพการ์ดบนตีน
เอา
อร่อย
ไอ้เหี้ยเอ็นมอเตอร์กู
เอฟเฟกต์ Dark Summoner Beast นำการ์ดขึ้นมือ เอ๊ะ ตัวนี้จะชื่ออะไรวะ ลาเวล
ฟูเรีย
เอ้า แล้วกูฟิวชั่นไม่ได้วะ เอ้ย ยังไงฟิวชั่นได้แล้ว Dimension Fusion Destruction มาเลย
เฮ้ย อามิไทย
นี่เอาไปไทโต้
อามิไทยหมื่น
<laughs> มึงก็เวอร์เกิน <laughs> เฮ้ยใจเย็น
หมื่น
กลับมากลับมา
มันตีทะลุ defense มะเนี่ยไม่ใช่ไหม
เอฟเฟกต์ Dark Summoning Beast นำการ์ดขึ้นมือ และสั่งใช้งาน นี่ Grateful Charity
Playful Reality
กูมีแค่นี้ว่ะ เฮ้ย เอฟเฟกต์ทำงานได้ ใบติดการ์ดหนึ่งใบ อ๋อ ก๊อป
แล้วก็แปลงร่าง
โอเค
เป็นชโดมิด
1,000 ขอตีหน่อย เอ้ย Blessing Metal Force เอ้า กูเป็นเทพกูไม่ตาย
โอ้เป็นเทพไม่ได้